มาค่ะเดี๋ยวพาบุกเข้าห้อง
ไปค่ะ
เอ๊ะใช่ไหม
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ไหม
เซิร์นครับ
ไปปิ้วไปแล้วห้องเขาก็
เชิญค่ะ
โอ้เป็นคน
เรียบเรียบ
นี่ก็งานอาร์ตใช่ไหม
อันนี้ของนุ่นนะครับนุ่นทำงานแต่ง
เป็นรูปพรีเวดดิ้งคือปกติงานแต่งเขาก็จะมีรูปใช่ไหมคะหนู
อุ้ย น่ารักอ่ะ
อ่า
ก็ใช้เศษกระดาษที่เราเก็บมาค่ะแล้วก็มาทำเป็นแบบคอลลาจตัดแปะใช่ค่ะเพื่อนๆช่วยกันทำด้วยในงานแต่งนุ่นจะมีรูปเดียวก็คือรูปนี้
โอ้ทำเองเลยเหรอ
คือเราไม่ได้ถ่ายรูปแบบ
เราไม่ได้ถ่ายรูปเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
พรีเวดดิ้งหรือไม่ได้มีรูปอะไรครับก็มีรูปเดียว
ค่ะ
โอ้ยคู่นี้เขาแบบ
เอ็นดูเนาะเอ็นดู
unique มากเลยเนอะไปหาเขาได้ยังไงอ่ะเป็นคุณสองคนไปเจอกันยังไงมะทำไมมันแบบ
แต่มันก็
รู้สึกเวอร์
เคมีมันตรงกันขนาดนี้อะ
เออ
โอ้ตอนนั้นนุ่นเขาเล่นเพื่อนสนิท
เออ
แล้วแบบผมชอบหนังเรื่องเพื่อนสนิท
ผมชอบมากเขาเป็นดาราในดวงใจผมเลยเขาเป็นดากันดา
ขอบคุณค่ะ
เอ
ชอบ
ใช่แล้วโอปอเป็นแม่สื่อให้ผม
อ
อ๋อเหรอ
เอาจริงป่ะ
ใช่ผมก็เลยบอกว่าโอปอผมชอบนุ่นจังเลยอ่ะพอจะมีโอกาสแบบติดต่อได้ไหม
อ่า
โอ้
ผมก็เลยโทรไปจีบ
อ๋อ
โอ้ย
แต่เราไม่ได้รับ message นี้ว่าพี่ท็อปอยากโทรหาเราเรารู้อีกทีคือมีคนชื่อท็อปพิพัฒน์โทรหาเราแต่ว่าก่อนหน้านี้เราปลื้มผู้ชายคนนี้ดู
อืม ทำไมอ๋อเนี่ย
จากหนังเรื่อง อะไรนะบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม
โอ้ยเขาต่างปลื้มกันไง
โอ้ ยมันเออ
แต่ว่าวันแรกที่เราเจอกันอ่ะเราไม่เหมือนต่างคนต่างไม่เหมือนกับภาพที่คิดไม่ตรงปกทั้งคู่ค่ะพี่
<laughs> ไม่ต้องบอกอ่ะ
คือไม่ตรงปก
เออเขาเป็นยังไงเมื่อก่อนเป็นยังไง
ที่
ซ่า
ซ่าเออ
แบบสนุกมาเลยไปถึงคนละแบบ คือเป็นคนเรียบร้อย
เออ
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือไม่พูดคำหยาบดู
ไม่จงไม่จงขึ้นอ่ะ
เออเออ
คืออะไรที่เป็นอบายมุขอ่ะนุ่นไม่แตะเลย ซึ่งวันแรกอะผมแบบเมาไปแบบเต็มคราบอะ
มาวันแรกเปิดมาคือหน้าแดงแบบ
เมามา
แล้วแต่งตัวแบบ วัยรุ่นอ่ะแล้วเราก็แบบภาพที่คิดคือคุณหนูคุณชายแต่ลงมาคือ
โอ้เมาด้วย
ใครวะ
ผมคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะมาทรงเดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวเมาด้วย
อ๋อเราก็เตรียมตัวไปก่อนละนี่แหละ
กันไปเลย
ใช่
กินเสร็จจะไม่พอยังเอาเปสไปใส่ตัวนุ่นต้องชอบนุ่นต้องชอบ
ใช่ผมคิดว่าเขามาสายนี้แน่นอน
เออ
แล้วเขาคบต่อได้ยังไงเป็นเราเราเจอเราก็ต้องแบบอุ้ยไอ้นี่ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่ว่ะอะไรเงี้ยเออ
เผอิญว่าเดทวันนั้นน่ะ เขาคงเห็นหน้านุ่นว่าแบบ ไม่ใช่ปะวะ
นัดกันทุ่มนึงผมมาเสร็จตั้งแต่บ่ายสองผมก็เลยยิงยาวเลย
อ๋อ
ใช่
เออเข้าใจ
กะว่าเจอนุ่นก็คือแบบทุ่มนึงเสร็จปุ๊บก็ไปกินกันต่อ
อ่
โอ้โหย
อย่างเงี้ย
า
กะว่าเมากันให้เละละอ่ะ
ใช่พอเจอปุ๊บนุ่นไม่คุยกับผมเลย
เออ
ผมก็เลยแบบเอาแล้วหาย
เออแล้วไงอ่ะเออผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม
คือแบบผมมาผิดเหลี่ยมแล้ว ผมก็เลยแบบต้องตั้งสติใหม่แล้วแบบจะไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
สุดท้ายพอมันเริ่มแบบได้คุยกันแล้วโอเคขึ้น
อืม
ใช่มันเริ่มส่างมากขึ้น
ทำไมบ่ายสองควรต่างแล้ว
ใช่ใช่ พอเห็นแล้ว ต้องพลิกแผนปุ๊บเนี่ยต้องรีบสั่งนะ
ใช่สั่ง
เออ
ไว้ละมาทุ่มหนึ่งก็
สั่งชาร้อน
เออ
ต้องแบบ
ชาลงชาร้อนกาแฟดำอะไรสั่งมาก่อน
กินชาร้อนละ เออ
ใช่ผมซัดทุกอย่างเข้าห้องน้ำล้างหน้าบ่อยแบบ
เออเอาให้ตื่นเอาให้ตื่น
ใช่เอาให้ตื่นแล้วเสร็จวันนั้นก็เลยแบบไปพาเขาไป ผมคิดว่าเขาประทับใจตรงที่ว่าพาเขาไปแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืมอืม
อืม
แล้วก็เข้าไปกิน
น้ำแข็งใส
ขนม น้ำแข็งใสที่คุณยายแกแบบตักในตลาดแถวๆนั้นอะไรเงี้ย
คือเป็นคนชอบกินแบบของ local อะไรอย่างเงี้ยพอเขาพาไปเราเลยรู้สึกว่ามุมมองเขาในการเลือกสถานที่มันดูโอเคเราก็เลยไม่ได้ตัดสินจากภาพแรกที่เห็นก็เลย
อ๋อ
อืมอืม
ลองคุยกัน
เออ
แล้ว
เรื่อยๆอะไร
อืม
เป็นพี่นะเมามาแล้วพาไปกินน้ำแข็งใสก็โกรธนะ
ก็คุยกันไปเรื่อยๆ
แข็งใส
มันไม่โกรธหรอกถ้าเมามามันก็คงเมาด้วยอะ
คุณสองคนน่ะคือมันเป็นคู่แท้อยู่แล้วล่ะมันเหมือนหญิงหยางมันต้องไม่เหมือนกันคนสองคนที่จะอยู่ด้วยกันได้มันเติมเต็มซึ่งกันและกัน
ฮะ เออ
เหมือนกับหมอนแล้วก็ผ้าห่ม ใช่ป่ะ
เหมือนเตียง
เหมือน
เหมือน
กับ
เตียง
อะไรอีก
หมอน
กับหมอน
เหมือนช้อนกับผ้าห่ม
กับส้อมกินอะไรบนเตียงแต่ของคู่กันแบบนี้ผมก็มีของที่มามอบให้คุณที่มันเป็นคู่กันเหมือนกัน
ฮะ
อะไรอ่ะ
ถือว่ามันเป็นฮวงจุ้ยเลยทีเดียวนะครับ
อะไรอ่ะพี่
แปรงสีฟัน
กับ
ต้องคู่กับยาสีฟัน
ยาสีฟัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กระชับมิตรกระชับมิตร
ก็เวลาที่เขากระหนุงกระหนิงกันนะครับกลิ่นปากเนี่ยมันต้องหอมสดชื่นนะครับต้องเติมเสน่ห์ยิ้มกระชากใจคู่รักไม่พอแล้วยังต้องไปไหนมาไหนด้วยกันอีกไปไหนก็ต้องประทับใจคนข้างนอกเวลาเราคุยด้วยนะฮะยิ้มก็ต้องฟันสวยด้วยนะครับฟันขาวเห็นแต่ไกลมาเลยนะครับยิ้มสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับอาการเสียวฟัน
เออ
จี๊ดจี๊ดแป๊บ
จี๊ดจี๊ด
จีจีแป๊บ
แป๊บ
แป๊บๆเนี่ยผมบอกให้สำคัญมากๆเลยมันเป็นอะไรที่กวนใจเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน
อืม
ยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and Gum ครับสูตร Whitening ครับช่วยขจัดคราบบนผิวฟันครับทำให้ฟันขาวสะอาดแถมยังเป็นสูตรใหม่อัปเกรดมีไมโครโฟมด้วยครับที่เข้าไปทำความสะอาดได้ล้ำลึกซอกซอนได้ถึงร่องเหงือกช่วยลดการเสียฟันได้ดียิ่งขึ้น
อ่า
จะท็อปไปเล
ขอบคุณค่ะรู้ใจอะเพราะว่า
ย
ช้อปปิ้ง
พี่ท็อปจะเป็นคน checklist ว่า
อะไรหมด
ยาสีฟันหมดแล้วเขาเป็นคนเปลี่ยนแปรงสีฟันให้นุ่น
โถ
โอ้ย
ทุกๆแบบ 2-3 เดือนพอเริ่มเห็นแบบมันบานๆเขาก็จะเปลี่ยนให้
เออต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
อืมอืม
เฮ้ยเขาดูแลดีมากเลย
นะ
วันนั้นนะโอบเพิ่งดูน้องสัมภาษณ์ว่าเคยเลิกกัน
ค่ะ
แล้วไอ้ตานี่แบบไปเลยแล้วก็ทิ้งให้เราแบบ
เออเออ
อกหักนะ
เป็นแฟนกัน 2-3 ปีแล้วก็มันมีเหตุที่เราจริงๆเราต่างกันเยอะมากค่ะเราต่างกันแล้วมันเหมือนนิสัยเขาก็เป็นแบบนึงเขาก็จะอยู่กับเพื่อนเราก็จะชอบอยู่บ้านบางทีแค่ความชอบไม่เหมือนกันมัน
ใช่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  อืม
อืม
คอนฟ lict แล้วนุ่นว่าเขาก็คงอึดอัดกับสิ่งที่นุ่นเป็น
อืม
อืมอืม
มันเลยเป็นที่มาที่ทำให้เขาแบบบอกว่าเขาไม่อยากไปต่ออะไรเงี้ยใช่
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดเจ็บกว่านี้อีกค่ะ
วิ
ใส่เลยค่ะพี่โอค่ะ
ร้ายเนาะ
บอกแล้วว่าช่วง
โอ้
เออ
ไม่ละ
มันก็อาจจะมีช่วงแหละผู้ชายบางคนมันก็มีจังหวะ
เออช่วง
มันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกอึดอัดใช่ไหมกับสิ่งที่เขาเป็นในวันนั้นอะไรเงี้ยสำหรับความรู้สึกเราอะของผู้ชายอะ
พลาดบ้าง
คือผมก็อยากที่จะคบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราจะไปต่อได้ยาวๆอ่ะ
อืม
เหมือนผมเป็นคนแบบตัดสินใจแล้วว่าจะทำแบบนี้จะชอบคนนี้
อืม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 
ผมก็จะยิงยาวพอวันนั้นนะพอรู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะ
อ่
อืม
ผมก็เลยแบบ
า บอกเลย
บอกเลย
เขาเป็นพวกนักคิดอ่ะเขาคิดซับซ้อนแล้วเขารู้จักนุ่นเขาเลยแทนที่เขาจะบอกเลิกปกติเขาก็ไม่บอกแต่เขาใช้ประโยคว่าเธอจำได้ใช่ไหม
อืม
จำไม่ได้
เธอยังไม่จำได้เลย
เออ
เขาพูดประโยคแค่ว่า ท็อปมีคนอื่นแล้วนะ เหมือนหูวิงไปเลยอะค่ะ คือคิดแค่ว่าตอนแรกนิสัยไม่ดีอะนุ่นอาจจะนิสัยไม่ดีจะเถียง
อืม
อ่าอ่า
เพื่อต่อสู้แต่พอเขาบอกเขามีคนอื่นนะมันเหมือนแบบ
จบเลย
มันสำหรับเราคือมันหมดแล้วแล้วก็
อืมอื ม
ไปต่อไม่ได้แล้วเนาะ
ไปต่อไม่ได้แต่สำหรับนุ่นนุ่นมักจะพูดเหตุการณ์นี้บ่อยๆว่าขอบคุณท็อปที่ทำสิ่งนี้เพราะทำให้นุ่นเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น
คนดีเนาะ
โอ้
เหมือนนุ่นเห็นตัวเองใช่พี่คือหนูอะก่อนหน้านี้หนูคิดแค่ว่าทำไมฉันเป็นเด็กเนิร์ดฉันผิดตรงไหนฉันแค่ไม่ชอบเที่ยวกลางคืนฉันผิดตรงไหน
ฮะ อืม
เออ
วะ
เออ
เราไม่เคยคิดว่าเราเป็นคนทำให้เขาว่าอึดอัดเราลืมว่าความสัมพันธ์มันต้อง sharing ความรู้สึกกัน
โอ้ โอ้แม่คุณ
แต่ตอนนี้ไม่ได้เที่ยวแล้ว
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
ไปไหน
โอ้
อ๋อ
แล้ว
ย
คือเราเปลี่ยนเอง
ที่
จะบอกนะ
เออเออ
อะไร
ถ้าเกิดว่ามาพูดกับโออย่างนี้นะว่าท็อปมีคนอื่นถ้าบอกโอนะ ท็อปมีคนอื่นแล้ว
โอ้ทำไง
เนี่ยมันเป็นใคร เอาแล้วกลับมายังไงกลับ
นะเออ
เออกลับมายังไงก่อนเนี่ย
มายังไง
คือผมว่าไอตอนที่ผมอยากออกไปข้างนอกอ่ะ
อืมอืม
แล้วนุ่นไม่ไปแล้วบางทีเราไปแล้วนุ่นเขาไม่พอใจอ่ะ
อ่
เออ
อืม
มันทำให้เราแบบเหมือนรู้สึกอยากจะออกไป
า
อืม
อืมอืมยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
เออเข้าใจเข้าใจอืมอืม
แต่พอวันที่เราได้ออกไปเป็นอิสระ2-3 เดือนแล้วออกไปเที่ยวทุกวันอ่ะ
อืมมันไม่หนุก
มันเบื่อ
อืม
อืม
ใช่มันเบื่อแล้ว
อืม
พอมันเบื่อแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอาที่ผ่านมา คือกลับมาคิดนะครับ
อืม
ว่าที่ผ่านมาเวลาที่เรามีปัญหากันแล้วเราบอกกับเขาไปอะเนาะว่าแบบเรามีปัญหาเรื่องนี้เราแก้ดีไหมแก้ไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมวนมันเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืม
เอออันที่จริงแล้ว มันเป็นเราอะที่ควรจะแก้ด้วยผมก็เลยกลับไปเพื่อไปลองคุยกับเขาอีกที
ไปจีบใหม่
อ๋อ
เมื่อก่อนถ้าเขาโทรมาเราจะแบบคืนดีกันเถอะแต่พอมันนั้นมันไม่มีเหตุการณ์แบบข้างในไม่ได้อยากคืนดีแต่แค่รู้สึกว่ามันติดค้างคำขอโทษเพราะเพิ่งเห็นความผิดตัวเอง
เออเออเออ อ่า
อ๋อ
ไปกินเหล้ากัน ตอนเป็นแฟนนะหนูไม่ไป
<laughs> เออ
ไม่กินเล
เลย
เออเออ
ยเอาโซดาน้ำมันเลย
นี่พร้อมแล้วรวบ
เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่
เอ อ
ทอมก็แบบเฮ้ยเราตั้งแต่เป็นแฟนเราไม่ออกมากินเหล้ากันเลยนะนี่เป็นครั้ง
เอ
เออเออ
แรก เราก็แบบ
อ
มันอาจเขาคงเห็นว่าเราเปลี่ยนด้วยมั้งคะมันก็เลยแบบ
มันเลยดีขึ้นเลยป่ะทุกอย่างมัน
มันเลยกลับมาคุยกันเนาะ
ใช่แต่วันนี้ผมรู้สึกแย่นะ
โอ้โห
คือผมจำไม่ได้แล้วว่าเหตุผลที่ผมบอกนุ่นอ่ะคือผมบอกว่าผมมีคนอื่น
ทำไมอ่ะ
โอ้
อืม
ผมว่า
คุณน่ะ
ยเออ
มันโหดเกินตอนนั้น
เนาะ
ไม่แต่ว่าผมว่ามันเป็นการผจญภัยไปด้วยกัน
ยังไงก็ขอให้กำลังใจคู่รักคู่นี้ให้รักกันไปนานๆนะครับ ส่งท็อปกลับไปทำงาน แล้วเดี๋ยวเราพานุ่นไปนั่งคุยกันต่อ แต่ตอนนี้พิธีกรดูเหมือนจะมีอาการเหนื่อยๆเพลียๆดูได้เจ้าคุณโอเลยครับ
ดื่มอะไรเย็นๆแบบให้มันชื่นใจ
ไม่คือหนูจะบอกว่าหนูเป็นแฟนตีท้ายครัวพี่โอมานี่หนูเตรียมแช่เย็นไว้ให้
ครับ
เว้ย
เรียบร้อยเลยค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
อ่ะเปิดขวด
เดี๋ยวขอพาพี่ป๋อไปดูงานศิลปะพี่ท็อปนิดนึง
เดี๋ยว เออเออได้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 
ตะกี้เขาแบบฝากไว้เดี๋ยวพามา
ไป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 
ไป
เดี๋ยวเจอ
ไปไป
เชิญ
ข้างล่างนะคะ
ไปเดี๋ยวเจอข้างล่างนะเดี๋ยวเจอข้างล่าง
ได้ ได้
ตีท้ายครัว